สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการเปิดโลกนิทาน
ยี่ยี่ยี่ชุดกาลครั้งหนึ่งหมู่บ้านประชาธิปไตยนะครับ
อ้าวใช่เลยครับ แล้วก็จัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการเลยนะครับ
ต้นครับ
อะไรครับ
ในฐานะช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ใกล้การเลือกตั้งนะครับ
โอ้เป็นไง
สมหงีนะครับ อยากจะเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ
โอ้โหอยากจะเป็นผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านประชาธิปไตยของเราว่าอย่างนั้น
เอาใช่เลยครับ ช่วยแนะนำตัวหน่อยนะครับแบบเท่ๆนะครับ สมหงีจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านสักทีนะครับนี่
โอ้โหเป็นนักมวยแต่อยากเป็นผู้ใหญ่บ้าน
แน่นอนครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเปิดตัวให้
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติครับ ต่อไปเป็นการชกมวยรุ่นไลท์ฟลายเวท เจ้าของฉายา ขวาตายซ้ายสลบครับ
โอ้สุดยอดครับแบบนี้เลยครับแบบนี้เลยครับอยากได้ครับ
เอาแบบนี้เลยนะ
ครับ
เจ้าของฉายา ขวาตายซ้ายสลบ เป็นนักมวยรุ่น 180 ปอนด์น้ำหนักชั่งเมื่อเช้า 180 ปอนด์
ชั่งต่อได้แล้วครับ
2 ขีดครับ
อุ้ย อะไรกันครับอ๋อโธ่คนนะครับไม่ใช่ตาช่อน
แหมอันนี้คือแบบว่า น้ำหนักลดฮวบฮาบไงเพื่อต่อยรุ่นเล็กไง
อ๋อเหรอครับ
และนักมวยผู้นี้ไม่ธรรมดาครับ
ยังไงครับ
คุณพ่อเขาเป็นระดับรองมต
รัฐมนตรีเหรอครับ
ขายลาบหมูน้ำตกครับ
เดี๋ยวอะไรกันครับ
แบบว่าดูแบบแย่ๆไงแต่เป็นนักมวยที่เก่งขึ้นมา
อ๋อเหรอครับโอเคครับ <laughs> ต่อ
คุณพ่อของเขาไม่ธรรมดาครับทำงานขายลาบหมูน้ำตก
คุณได้เหรอครับ
คุณแม่ทำงานเกี่ยวกับตัวเลข
ค่ะอ๋อธนาคาร
ขายหวยครับ
ว้าย อะไรนะเนี่ย
เอาครอบครัวแย่แต่ต่อสู้ไงครับจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านที่ดี
อ๋อเหรอครับ
ฟังงานอดิเรกหน่อยไหมโอ้ขอดีๆนะครับ งานอดิเรก ชอบอ่านหนังสือ
โอ้ได้เป็นผู้ใหญ่ด้านแน่ๆงานนี้
<laughs> ชอบอ่านหนังสือ <laughs> และแบกข้าวสาร
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรกันครับพี่ งานอดิเรกด้านที่แล้วครับแบกข้าวสาร
<laughs> แบบออกกำลังกายไง
แล้วฉันจะได้เป็นผู้ใหญ่ด้านหรือเปล่าครับเนี่ยฮะจะได้เป็นนั่นเนี่ยครับ
แหมไม่ยากหรอกครับ
เท่าไหร่ครับ
เอ้า ก็น้องๆรู้ไหมครับว่าในระบอบประชาธิปไตยนะครับได้มีการกำหนดสิทธิและเสรีภาพให้กับทุกคนในระบอบประชาธิปไตยด้วยว่าเราทำอะไรได้และทำอะไรไม่ได้บ้าง
โอ้แล้วสงหงีเนี่ยนะครับจะเป็นผู้ใหญ่ด้านได้ต่อครับ
ได้ครับเพราะว่ากฎหมายกำหนดเลยนะครับว่าสิทธิหมายถึงอำนาจที่เราสามารถทำได้ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นแสดงความคิดเห็นหรือว่าอาจจะเป็นการกระทำอะไรก็ได้นะครับที่ไม่ขัดต่อกฎหมายเขาเรียกว่าสิทธิครับ
โอ้โห แล้วเสรีภาพล่ะครับ
เสรีภาพนะครับก็หมายถึงอิสระเลยครับอิสระ
โอ้โหอิสระเหนืออื่นใดนะครับ
<laughs> ความอิสระไง
อ๋อแล้วครับ
จะทำอะไรก็ได้ครับแหมจะพูดคิดอ่านเขียนอะไรก็ได้แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับ
โอ้เลิกครับเอ้ยอย่างนี้สมหงีก็เป็น เลือกตั้งได้สิครับเป็นผู้ใหญ่ด้านได้นะครับ
อ้าวเป็นได้สิครับเพราะว่าเขากำหนดเลยนะครับว่าเสรีภาพเนี่ยโอ้มีทั้งการแสดงความคิดเห็นการเลือกศาสนานี่เราชอบศาสนาไหนก็เลือกได้ไม่ผิดกฎหมายด้วยตามใจชอบ
โอ้เหรอครับ
รวมไปถึงนะครับที่ล่าสุดเลยก็คือเราสามารถที่จะตั้งพรรคการเมืองได้ด้วยเมื่อมีการเลือกตั้งนี่สามารถมีสิทธิอิสระในเต็มที่เลย
ครับ
ในการที่ตั้งพรรคการเมืองหรือว่าทำกิจกรรมทางการเมืองก็ได้อย่างสมหงีนี่ตั้งพรรคการเมืองได้นะครับถ้าจะลงเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับโอ้
และนอกจากนี้ครับแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่เลย
โอ้โอ้สุดยอดครับอย่างนี้สมหงีก็เป็นได้สิครับ
สมหงีจะตั้งพรรคอะไรครับ
อ๋อทักชื่อว่าทักแดกข้าวสารครับ
ดูเลยอะไรเนี่ย เอาว่าไม่ไหวแล้วครับไปดูนิทานกันดีกว่าครับน้องๆครับ ในช่วงของ
ครูแอนเล่าเรื่องตายเลยครับ ชกหน่อยชกหน่อย
เรื่องครุฑเกเร ป่าหิมพานต์ตำนานมหัศจรรย์ดินแดนชวนฝันอันไกลแสนไกล เป็นโลกเหนือจริงทุกสิ่งเป็นไป วิเศษยิ่งใหญ่ในแดนมายากำเนิดเรื่องราวเล่าขานสืบมา ชีวิตนานาช่างน่าพิศวง หากหนูอยากรู้เชิญมาล้อมวงแล้วรีบนั่งลง ขอเชิญจงฟัง ครุฑน้อยสีแดง แรงฤทธิ์มากมี อยู่บนฉิมพลี วิมานแสนไกล ไม่มีเพื่อนเล่น เห็นแต่ผู้ใหญ่ แสนเบื่อจับใจ ไปที่ไหนดี ครุฑน้อยโฉบลง ตรงลานกลางป่า แล้วหัวร่อร่า ท่าทางจะสนุกดี นกน้อยสีเขียว เหลียวดูทันที ตกใจหางชี้ บินหนีทันใด มาพบนรสิงห์ วิ่งเล่นชมสวน ครุฑน้อยตีรวน ชวนเล่นสู้กัน นรสิงห์วิ่งหนี ขอทีปล่อยฉัน ใครก็รู้กัน เธอนั้นจอมพลัง เจอคชสาร จึงพานเข้าใส่ จะหนีไปไหน ไม่เล่นกับฉัน งั้นมาประลอง ต้องเล่นสู้กัน ตัวโตอย่างนั้น ฉันก็ไม่กลัว เพื่อนพากันหนี วิ่งรี่ลนลาน ครุฑอันธพาลระรานเหลือดี ถือว่าแรงเยอะ เจอใครท้าตี ครุฑน้อยอวดดี ฉันนี้เหนือใคร อวดฤทธิ์ไปทั่ว เพื่อนกลัวหนีหาย ครุฑน้อยเบื่อหน่าย อ่อนใจซึมเศร้า ไม่มีเพื่อนเล่น เห็นแล้วชักเหงา เริ่มรู้สึกเศร้า เราช่างเดียวดาย ได้ยินเสียงร้อง ดังก้องลั่นป่า ครุฑน้อยตามหา เสียงมาจากไหน พบลูกม้าน้ำ ร่ำร้องตกใจ อยู่ในหลุมใหญ่ ไร้แรงป่ายปีน ครุฑน้อยรีบช่วย ด้วยบ่วงเถาวัลย์ ดึงอย่างมุ่งมั่น มันกลับบาดมือ ลองใหม่อีกที ไม่มีเสียชื่อ สมคำร่ำลือ เราคือจอมพลัง ม้าน้ำปลอดภัย ขอบใจนักหนา ครุฑช่างเมตตา มาช่วยทันการ ฉะนั้นแปลกใจ ใครว่าครุฑพราน แรงมหาศาล สร้างสรรค์ความดี มาเถอะครุฑน้อย เพื่อนคอยเธออยู่ พวกเขาต่างรู้ ดูแล้วเลื่อมใส เข้าใจถ่องแท้ แค่เหมือนวายร้าย ตัวจริงนั้นไซครุฑไม่เกเร
โอ้โห สุดยอดเลยครับเรื่องนี้ครับสงงีชอบครับ
โอ้โหเป็นไงสมงีเรื่องนี้นะครับโอ้โหเหมาะสำหรับในช่วงการเลือกตั้งอย่างมาก
โอ้โหหน้าตาได้ลงมาก
เอ้าเหมาะจริงๆครับ
ยังไงครับ
เอ้าน้องๆสังเกตไหมครับว่าเรื่องครุฑเกเรเนี่ยโอ้โห ในเรื่องนะครับ ครุฑนะครับมีเขาเรียกว่ามีพลังเยอะโอ้โหออกจะแนวบ้าพลังนิดนึงนะครับคือเขาตัวใหญ่แล้วก็มีพลังเยอะนะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยกลัว จริงๆครุฑเขาไม่ได้ใจร้ายนะครับเขาอาจจะเป็นคนที่เล่นแรงนะครับแหมมีแรงเยอะไปหน่อยเพื่อนๆก็เลยกลัวแต่สุดท้ายเห็นไหมครับว่าครุฑก็สามารถที่จะรู้ว่าตัวเองจะเอาพลังที่ตัวเองมีเยอะๆเนี่ยไปช่วยเหลือเพื่อนๆได้ ตรงนี้นะครับแหมที่พี่ต้นว่าเหมาะกับการเลือกตั้งเพราะว่าน้องๆรู้ไหมครับว่าถ้าเรารู้ว่าเรามีพลังมีอำนาจหรือว่ามีหน้าที่อะไรที่ต้องทำแล้วและเราทำที่ในจังหวะที่ถูกต้องทำในสิ่งที่เหมาะกับอำนาจของเราก็จะเป็นสิ่งที่ดีอย่างเช่นตอนนี้น้องๆรู้ไหมครับว่าตัวเองสามารถทำอะไรมีอำนาจอะไรบ้าง
ก็คือรณรงค์การเลือกตั้งนะครับน้องๆครับ
มาพูดได้ดี
ครับ
เพราะว่าน้องๆมีอำนาจเต็มที่ครับในการที่จะไปรณรงค์ให้คุณพ่อคุณแม่ให้พี่ให้น้อง
เดี๋ยวน้องยังไงครับ
อ๋อน้องของพ่อครับ <laughs> ไปลงในเรื่องการเลือกตั้งได้นะครับทุกวันเลยนะตื่นเช้ามาพ่อไปเลือกตั้งหรือยัง แม่ตื่นมาแม่ไปเลือกตั้งหรือยังทำได้
โอ้โหดีเลยครับ
นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับและนอกจากนี้ตรงนี้ก็สอนได้อีกนะครับว่าน้องๆบางคนโอ้โหมีความสามารถอย่างอื่นอยู่ในห้องเรียนอาจจะมาเป็นคนแข็งแรงโอ้พละกำลังเยอะก็ไปแกล้งเพื่อนซะแรงๆอย่างนั้นไม่ถูกต้องนะครับพี่ต้นว่าเอาแรงดีอย่างนั้นแข็งแรงอย่างนั้นไปเล่นกีฬาชวนเพื่อนไปเล่นกีฬาออกกำลังกายกันเห็นไหมได้ประโยชน์ด้วยนะครับดังนั้นอย่าลืมนะครับ รณรงค์คุณพ่อแม่ไปเลือกตั้งด้วยแล้วก็ใช้พลังอำนาจหน้าที่ของตัวเองให้ถูกต้องด้วยนะครับ
ไปดูเรื่องที่2กันครับ
โอ้เรื่องที่2นี้เกี่ยวกับ
อ๋อไดน่านะครับ
อ้าวถ้าอยากจะชมกันแล้วเราก็ไปชมกันเลยครับ
ไปเลยครับ
เรื่องจมูกเจ้าปัญหา วันนี้คุณและคุณนายหูตื่นนอนตั้งแต่เช้าตรู่เพราะได้ยินเสียงประหลาดเมื่อตั้งใจฟังอยู่ครู่หนึ่งก็พบว่าเสียงครวญครางนี่เองที่ปลุกพวกเขา คุณและคุณนายหูจึงร้องเรียก คุณและคุณนายตาจ๊ะรีบตื่นเถอะแล้วมาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คุณและคุณนายตากระพริบปริบปริบสองสามครั้งมองซ้ายทีขวาทีก็ไม่เห็นว่ามีอะไรผิดปกติ ทีนี้ลองมองขึ้น มองลงก็เลยเห็นคุณจมูกกำลังทำหน้าบูดบึ้ง อรุณสวัสดิ์คุณจมูกเป็นอะไรไปหรอถึงได้คร่ำครวญอย่างนี้อีกแล้ว คุณจมูกสะบัดตัวฟึดฟัดแต่ยังไม่ทันจะพูดคุณและคุณนายตาก็แทรกขึ้นว่า คุณจมูกจะบ่นอีกละสิว่ารู้สึกเหงาแล้วก็ไม่มีเพื่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ ฟังฉันก่อน ฉันเจอเรื่องแย่ๆอยู่นะ คุณจมูกบอก มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นล่ะ พวกเขาถามพร้อมกัน คุณจมูกตอบว่า เมื่อเช้านี้พอฉันตื่นขึ้นมาแล้วเริ่มทำงาน ก็พบว่าดมกลิ่นไม่ได้ซะแล้ว ฉันก็เลยทำอะไรไม่ได้สักอย่าง แล้วไม่มีใครช่วยฉันเลย คุณและคุณนายตาบอก หยุดกังวลและหยุดคร่ำครวญสักที คุณจะทำให้ตัวเองแย่หนักขึ้นไปอีกนะ ถ้าเอาแต่บ่นอย่างเนี้ย รีบบอกมาสิว่าจะให้พวกเราช่วยยังไงบ้าง คุณจมูกพูดว่า ขอบใจนะ แต่พวกคุณช่วยฉันไม่ได้หรอก คุณและคุณนายตาเหลือบมองกัน แล้วบอกว่า เราเป็นเพื่อนบ้านกัน ก็ต้องช่วยเหลือกัน แต่พวกเราเสียใจที่ช่วยคุณไม่ได้ทำได้แค่เห็นใจคุณเท่านั้น พูดจบ พวกเขาก็เริ่มร้องไห้ คุณและคุณนายคิ้ว ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของคุณและคุณนายตา ถามว่า เพื่อนบ้านที่รักจ้าทำไมเศร้านักล่ะ เกิดอะไรขึ้น พวกคุณถึงร้องไห้ คุณและคุณนายตาจึงเล่าเรื่องราวให้ฟัง คุณและคุณนายคิ้วขมวดเข้าหากัน แล้วบอกว่า เราเป็นเพื่อนบ้านกัน ก็ต้องช่วยเหลือกัน แต่พวกเรากลับช่วยพวกเขาไม่ได้ทำได้แค่เห็นใจเขาเท่านั้น แล้วพวกเขาก็ขมวดเข้าหากันอีกครั้ง อย่างไม่สบายใจ คุณนายปากเริ่มพูด เมื่อได้ยินเสียงคุยกันอึกกระทึก เธอหาวแล้วถามว่า เพื่อนบ้านที่แสนดี เกิดอะไรขึ้นอีกละจ๊ะ คุณจมูกตอบว่า ขอโทษนะ คุณนายปาก ฉันรู้สึกผิดจังเลยที่ทำให้เกิดเรื่องอย่างนี้น่ะ คุณนายปากถามว่า คุณยังรู้สึกทุกข์ใจเพราะความเหงาใช่ไหมล่ะ คุณจมูกตอบว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่ได้เกิดจากความเหงาหรอกนะ คุณนายปากจอมจ้อพูดต่อ คุณน่ะชอบคิดถึงแต่เรื่องของตัวเอง นี่รู้ไหม ฉันก็อยู่อย่างโดดเดี่ยวเหมือนกัน ฉันต้องทำงานหนักตั้งแต่ตื่นนอน แต่ฉันก็ไม่บ่นเลยสักนิดนึงอ่ะ คุณนายปากยังคงพูดจ้อพูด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 ต่อไปเรื่อยๆ คุณจมูกก็เลยขัดขึ้นว่า ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วฉันไม่อยากพูดถึงเรื่องนั้นน่ะ วันนี้มีแต่เรื่องแย่ๆเกิดขึ้นกับฉันน่ะ รู้มา คุณนายปากถามว่า เรื่องอะไรเหรอจ๊ะ คุณจมูกครวญครางแล้วก็ตอบว่า วันนี้ฉันทำอะไรไม่ได้เลย พูดยังไม่ทันจบ คุณจมูกก็เริ่ม หอบ คุณจมูกคราง โอ้ยแย่แล้ว ฉันเป็นอะไรไปเนี่ยทำไมวันนี้ฉันรู้สึกมึนๆเบลอๆอย่างนี้ล่ะ ยังไม่ทันที่จะแสดงความเห็นใจต่อคุณจมูก คุณนายปากก็จามออกมาซะก่อนฮัดชิว ตอนนี้คุณจมูกหอบฟืดฟาดตลอดเวลา ส่วนคุณนายปากก็จามแล้วจามอีก คุณจมูกถามไปหอบไป ฉันต้องทำยังไงถึงจะได้ทำงานได้เหมือนเดิมแล้วเนี่ย และคุณนายเท้า ซึ่งได้ยินเรื่องราวทั้งหมดก็รีบบอกว่า อย่าไปกังวลเลยนะ เราเป็นเพื่อนบ้านกันก็ต้องช่วยเหลือกันสิ เท้าทั้งสองรีบพาคุณจมูกและคุณนายปากไปหาหมอทันที คุณหมอตรวจอาการดูแล้วก็บอกว่า พวกคุณน่ะต้องพักผ่อนให้มากๆสัก 2-3 วัน หมอจะสั่งยาให้ด้วยนะ พวกคุณจะได้หายป่วยเร็วขึ้น คุณนายปากพูดขอบคุณคุณหมอ คุณและคุณนายมือซึ่งชอบช่วยเหลือผู้อื่น รับใบสั่งยาแล้วก็ไปซื้อยาที่ร้านขายยา แล้วก็รีบกลับบ้าน คุณและคุณนายมือหยิบช้อนแล้วเทยาป้อนคุณนายปาก คุณนายปากยังไม่ทันจะกลืนยาลงไป คุณลิ้นก็ร้องว่า เอ้ยขมปีเลย คุณนายปากพูดว่า ขอโทษนะจ๊ะคุณลิ้น ฉันลืมนึกถึงคุณไปอ่ะ ขอโทษจริงๆนะ เพราะคุณจมูกไม่สบาย เราก็เลยต้องช่วยเขา ยกโทษให้ฉันด้วยนะ ที่ทำให้คุณต้องเจอรสขมของยา คุณลิ้นบอกว่า งั้นช่วยหาอะไรอร่อยๆมาให้ฉันหน่อยสิ คุณและคุณนายมือจึงป้อนน้ำผลไม้ให้คุณนายปาก คุณนายปากกลืนน้ำผลไม้ลงไป คุณลิ้นบอกว่า อร่อยจัง ขอบคุณนะจ๊ะสำหรับน้ำผลไม้หวานชื่นใจ สักครู่คุณนายปากก็จิบยาอื่นอีกหนึ่งช้อน คุณลิ้นก็ร้องว่าโหยยาเนี่ยรสชาติแย่สุดๆไปเลย คุณนายปากบอก ขอโทษจ้ะ งั้นลองชิมนี่ก็แล้วกัน คุณนายปากกลืนซุปอุ่นๆที่คุณและคุณนายมือปรุงมาให้ คุณลิ้นพูดอย่างมีความสุข รสชาติดีมากเลยแฮะ คุณและคุณนายมือหยอดยาหลายหยดลงในรูจมูก เพื่อช่วยให้คุณจมูกมีอาการดีขึ้น และจะต้องใช้ยาแบบนี้ไปอีก 2-3 วัน วันหนึ่ง คุณจมูกตื่นขึ้นมา และตะโกนอย่างมีความสุข คุณนายปากตื่นแล้ว วันนี้ฉันทำงานได้แล้ว ฉันดมกลิ่นได้ทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วล่ะ แล้วคุณจมูกก็สูดลมหายใจลึกๆตั้งหลายครั้ง คุณนายปากหาวและพูดว่า เห็นมาความวิตกกังวลของคุณน่ะช่วยอะไรไม่ได้หรอก อ๋อตอนนี้ฉันก็ไม่จามแล้วนะ คุณและคุณนายตาดีใจมากที่เห็นคุณจมูกมีความสุข พวกเขาหยุดร้องไห้และเปล่งประกายด้วยความยินดี คุณและคุณนายคิ้วหยุดขมวดเข้าหากัน เมื่อสังเกตเห็นว่าน้ำตาหยุดไหลจากคุณและคุณนายตา คุณและคุณนายหูพูด คุณจมูกจ๊ะ พวกเราทำหน้าที่ฟังอยู่ตลอดเวลา และพร้อมที่จะช่วยคุณทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เลยนะ คุณจมูกคิดอยู่ประเดี๋ยวหนึ่งและพูดขึ้น ต่อไปเนี้ยฉันจะไม่หงอยเหงาเศร้าใจอีกแล้วล่ะ เพราะฉันมีแต่เพื่อนบ้านที่แสนดีทั้งนั้นเลย คุณจมูกสูดลมหายใจลึกๆอีกครั้ง แล้วขอบคุณพระเจ้าที่บันดาลให้เขาสามารถกลับมาทำงานได้ดีเหมือนเดิม และมีเพื่อนใจดีมากมายอยู่รอบๆข้างเขา
โอ้โหเป็นยังไงเรื่องนี้
โอ้ยเกี่ยวกับหน้าจริงๆเลยนะครับแน่น่าเชื่อครับว่านิทานเรื่องนี้จะสนุกขนาดนี้นะครับโอ้เขาดอกด้วยนะครับว่านิทานเรื่องนี้เป็นคู่แข่งกับนิทานอีสดครับ
โอ้นิทานอะไรครับ
นิทานอิหร่านครับ
นี่ฮะ <laughs> จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงครับ
โอ้จริงไม่ใช่มุกใช่ไหมเนี่ย
ครับ
มีหน้าแล้วครับเนื้อเรื่องแปลกๆมากเลยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับน้องๆใบหน้าของคนนี่สามารถมาแต่งเป็นนิทานได้มาจินตนาการเยี่ยมมากเลย
ใช่เลยครับ
และที่สำคัญนะครับน้องๆในเรื่องนี้พี่ต้นมองว่าแหมสอนได้เข้าใจมากเลยนะครับน้องๆเห็นไหมครับว่าการที่จมูกไม่สบายเห็นไหม แล้วก็มีการกังวลใจครับโอ้โหไม่สบายแทนที่เพื่อนๆนะครับดวงตานะ จมูกเป็นเพื่อนกับดวงตาเป็นคิ้วเป็นอะไรเขาจะทิ้งกันอ๋อไม่ทิ้งนะครับเขากลับช่วยเหลือกันแล้วมีการแบบเหมือนกับเดือดเนื้อร้อนใจแบบโอ้โหเพื่อนไม่สบายเราก็เป็นห่วงนะช่วยเหลือเอื้ออาทรกันครับ ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่พี่ต้นอยากจะบอกว่านิทานเรื่องนี้สอนได้น่าสนใจมากนะครับดังนั้นน้องๆอย่าลืมนะครับแหมเวลาทำอะไรเนี่ยช่วยเหลือเพื่อนด้วยนะบางคนบอกว่าโอ้โหนี่เห็นเพื่อนลำบากนี่ไม่อยากจะช่วยเลยโอ้โหอันนี้ก็ยังไงอยู่นะครับ
ใช่เลยครับเพราะว่าในหลักประชาธิปไตยนะครับเขาดอกเลยนะครับน้องๆครับว่าเราจะต้องมีน้ำใจเอาใจเขามาใส่ใจเราครับ
โอ้อันนี้อยู่ในข้อไหนครับ
คนละเนืองดีในระดับประชาธิปไตยครับ
มาจำได้แม่น
เอาแน่นอนครับ
โอ้ดังนั้นน้องๆอย่าลืมนะครับเห็นไหมครับว่าเรื่องเล็กๆแค่นี้นะครับก็ทำให้สังคมเราน่าอยู่ขึ้นมากเลย
ใช่เลยครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูสิ่งดีๆกันต่อครับในช่วงของฝากจากนิทานครับ
ไปเลยครับ
รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม เรียนรู้ไว้ไม่หนักเรี่ยวหนักแรงเหมือนการแบกหาม ความรู้ไม่มีน้ำหนัก คนที่เรียนรู้หลายอย่างหรือรู้มากๆก็ไม่หนักแรงหรือไม่เสียหายแต่อย่างใด
มาแล้วครับเด็กๆช่วงที่ทุกๆคนรอคอยครับเพราะว่าช่วงนี้โอ้โหหลายๆคนนี่ใจโจดใจจ่อครับเพราะว่าเป็นช่วงที่เราจะมีหนังสือนิทานดีๆมามอบให้ครับ
ตาเด่น
โอ้โหมีดนตรีประกอบด้วย <laughs> ครับ หนังสือนิทานที่เรานำมาแจกกันในวันนี้ครับเป็นนิทานของ เจ้าเก่าเจ้าประจำของเรานะครับแหมเอามาให้บ่อยมากเลยนะครับขอบคุณมากนะครับนั่นคือสำนักพิมพ์ C1 Book นะครับเขาเรียกว่าเป็นชุดวรรณกรรมไทยตามใจแม่
โอ้ดีมากเลยเหรอครับ
โอ้โหชุดนี้นี่สมพงษ์จะขโมยทุกเทปเลยครับชอบขโมย
ก็ทำไมครับ
อ้าวเพราะว่าเป็นหนังสือนิทานดีๆเล่มใหญ่เลยนะครับแล้วก็เล่มนี้นะครับชื่อว่า จากไดโนเสาร์ถึงสุโขทัยนี่แล้วก็บทนิทานนะครับโดยคุณจันทนีพงษ์ประยูรครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับเรื่องนี้น่าสนใจนะครับ
อ้าวเรื่องนี้นะครับเหมาะสำหรับน้องๆนะครับที่สนอกสนใจเกี่ยวกับไดโนเสาร์ น่าสนใจมากนะครับแล้วภาพดูสิครับน้องๆสวยสดงดงามมากครับกติกาของเราเหมือนเดิมครับ
ทำยังไงครับ
กติกาก็คือเขียนเกี่ยวกับอะไรก็ได้ครับที่น้องๆรณรงค์เกี่ยวกับการเลือกตั้งหรือว่าเป็นสิ่งดีๆก็ได้ครับที่น้องๆได้ทำไปนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการเลือกตั้ง
โอ้เยี่ยมมากเลยครับ
น้องๆก็เขียนเข้ามานะครับอาจจะถ้านึกไม่ออกถามคนข้างๆครับคุณพ่อคุณแม่นะครับหันไปมองแล้วส่งตาปิ๊บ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 ช่วยบอกหน่อย
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอครับ
อ้าวคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันได้นะครับเราไม่ผิดกติกาเรานะ
ใช่ครับ
เพราะว่ารายการของเรานะครับบอกแล้วนะครับว่าจะส่งเสริมทั้งจินตนาการครับแหมฟังนิทานไปสนุกสนานส่งเสริมจินตนาการไปแล้วก็เรื่องของการอ่านด้วยนะครับและที่สำคัญครับเราจะยินดีมากถ้ารายการเราทำให้ครอบครัวมีความสุขอย่างพร้อมหน้ากันด้วย
โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับ
<laughs> และนั้นนะครับที่อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับเขียนมาคุยกันนะครับอ่ะวันนี้ก็อย่าลืมนะครับใกล้เลือกตั้งแล้วนะครับน้องๆรณรงค์กันนะครับบอกคุณพ่อคุณแม่ข้างๆก็ได้หรือว่าไปบอกเพื่อนบ้านก็ได้ว่าอย่าลืมไปเลือกตั้งนะครับอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วครับ
ครับ
พี่ต้นนะครับพี่สมพงษ์พี่แก้วพี่สมงีแล้วก็ครูแอนนะครับลากันไปก่อนครับพบกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
นักคนพักอาศัยบาง ติดนักหนา ทุกปาคิ งานมีนะ ชื่น ในนี้ มี วัน จริง มีอะไรก็ที่